สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on TV นะครับ
สวัสดีครับ
ผมเทียนสิริจันทรัตน์และ
กฤษบุญมากครับผม
ก็ Motor News on TV เทปนี้นะครับ ได้พาท่านมาอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดอะไรนะครับ
The Mobility Joyful of Experience นะฮะก็คือว่าการขับเคลื่อนที่มีความสุขประสบการณ์ความสุขร่วมกันนะครับ
ครับ ปีนี้นะครับจัดยิ่งใหญ่มากนะครับ งานครั้งนี้นะครับ มี รถทั้งค่ายยุโรป
ฮะฮะ ครับ
ญี่ปุ่น จีนอินเดียและที่
ครับ ใช่
คุณ
ใช่
กิตชอบมากคือค่ายไหนครับ
ใช่ผมมาสนใจเรื่องจีนนะจีน
เวียดนาม
VinFast ใช่ครับไฮไลท์จริงๆก็คือเวียดนามแต่ว่าราคาจีนเขาก็มาโอเคนะฮะ
เวียดนาม ครับครับครับ
ก็น่าสนใจงานนี้เป็นสนามรถไฟฟ้าโดยแท้จริงเพราะมีรถไฟฟ้าคอนเซปต์ใหม่ๆมาเยอะมาก
ครับ ก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวทางคุณกิตก็
ฮะ
จะพาท่านผู้ชมไปชมส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนผมก็จะพาไปชมอีกส่วนหนึ่ง เพราะว่า
ครับ
งานปีนี้นะครับ ได้ที่เนื้อที่นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้จริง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 
ปกติงาน Bangkok International Motor Show ที่ผ่านมาจัดที่อาคาร Challenger 1-3 นะครับเท่านั้นครับ
ครับ
แต่ปีนี้พิเศษนะครับ
เพิ่มอีก
ขยายมาที่ Impact Forum Hall 4 ครับ
ครับ
อีกนะครับ อีกฮอหนึ่งเป็นโซนพิเศษ โซน Accessory
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ซุปเปอร์คาร์ hypercar camping car แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ
ซุปเปอร์คาร์ คลาสสิก
อุปกรณ์อะไรต่างๆ มาอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับครับเป็นโซนขยายใหม่
ครับ ครับใช่
ก็กว้างนะก็กว้างเป็นก็พูดถึงเป็นตารางกิโลเมตรเหมือนกันนะโซนใหม่นะ
โอ้โหครับ ก็อย่างที่
ครับ
คุณ กิตเห็นนะข้างหลังเนี่ยโอ้โหมีทั้งซุปเปอร์คาร์
ฮะ ใช่ใช่
hypercar เยอะแยะเลย
ฮะใช่
นะครับ
ก็เหมือน retrospect
ก็ ครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับท่านผู้ชม งานนี้ใหญ่มากโอ้โหรถ ได้ข่าวว่ารถ
อืม
จีนเนี่ยครองตลาดประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้
ที่ผมเดินอยู่นะคุณจุนนะเดินทำข่าวอยู่ก็มีนักท่องเที่ยวจีนมี observer จีนผู้เฝ้าติดตามจีนเยอะนะจีนเยอะจีนมาเดินเยอะนะ
ครับ ครับ ปีนี้
ก็โอเค Welcome to Thailand
ก็มีผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศมาทำข่าวที่ประเทศไทยบ้านเรา
ครับครับครับ เยอะ
แจ้งมา ปริมาณ 300 คนนะครับ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
มอเตอร์โชว์เมืองไทยนี่สู่ระดับอินเตอร์นะครับ
ครับ
เป็นที่
ครับ
สนใจของผู้สื่อข่าวทั่วโลก
ฮะฮะ
นะครับ 300 คนนะครับ
ครับ
จากปีที่ผ่านมาแค่ 200 เท่านั้นเอง
งานนี้ที่น่าสนใจคือให้จับตาดูเหมือนกับจีนเขาพยายามขยับคอนเซปต์
ครับ
ขยับสมรรถนะแล้วก็ขยับราคาของสินค้าด้วย
ครับก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ มาชมนะครับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับ
ครับ
จัดขึ้นที่อาคาร Challenger 1-3 และที่ Impact Forum Hall 4 นะครับ Impact เมืองทองธานีนะครับ
ส่วนขยายใหม่
ครับ แล้วก็งานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมจนถึงวันที่
ฮะ
7 เมษายนนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่มีเวลานะครับมาเที่ยวชมได้นะครับ รับรองว่า ตื่นตาตื่นใจ
ครับ
กับงานนี้แน่นอนครับ
ภายใต้คอนเซปต์
ครับ
Mobility Joyful of Experience
ครับก็
ประสบการณ์สนุกสนานด้วยกัน
ครับ
ในลานมอเตอร์โชว์
เดี๋ยวก็ตามคุณกิตไปเลยนะครับ
ครับ ผมค่อนข้าง สะดุด ใจตรงชื่อก่อนเลยนะชื่อ Xpeng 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 นะฮะก็เลยคุยทางเซลล์เขาจริงๆแล้วก็ชื่อ Xpeng นะฮะ Xpeng แล้วก็เป็นอย่างที่บอกว่าชื่อก็บอกสกุลเทคโนโลยีอยู่แล้วว่าเป็นสกุลเทคโนโลยีของจีนขนาดแท้แต่ที่ผมต้องแวะหยุดกึกเลยเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคันเนี้ย นะฮะคือมี output 290 แรงม้า นิดเดียวเท่าเฟอร์รารี่ที่ผมพาท่านไปชมตะกี้แรงม้ายังต่ำกว่านั่นเท่านั้นนั่น238 แรงม้าเท่าที่เราไปดูนะเฟอร์รารี่ในยุคก่อนนะไม่ใช่ยุคใหม่แต่ตัวนี้290 แรงม้าแล้วมาในราคา 1,500,000 บาทยางขนาด 20 นิ้วนะครับก็เรียกว่าเป็นที่ถูกใจเพราะอะไรแรงม้าสูงเกินนะฮะแล้วก็ราคาต่ำเกินราคา1.5 ล้านแต่สามารถแซงเฟอร์รารี่ได้ในวินาทีแรกสามารถแซงซูเปอร์คาร์ได้ในเสี้ยววินาทีแรกหรือใน 20-100 เมตรแรกเฉยๆเลยนะ ตัวนี้ ดูชื่อภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกว่า Xpeng ซึ่ง มันก็ดูจะเรียกง่ายดีแต่เป็น Xpeng แล้วเราจะรู้ว่ามันก็จะเรียกยากขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ด้วยสนนราคาทำให้ผมต้องแวะมาดูว่าเฮ้ย เจ้า Xpeng ตัวเนี้ยนะทำไมถึง output ได้ถึงเกือบ300แรงม้านะครับแล้วก็ มีรูปทรงที่ค่อนข้าง จะสะดุดตา ของเขาสีขาวก็สวยแต่ตอนนี้สีส้มเนี่ยเขาตั้งใจเรียกแขกมากเลยเพราะ มีครอบครัวมีสาวๆมาชมกันเยอะเลยนะครับแต่พูดถึงพลังแรงม้าแล้วค่อนข้างจะ heavyweight ผมบอกเลยค่อนข้างจะ heavyweight นะฮะคือถ้าพูดถึงซุปเปอร์คาร์ระดับ Porsche เมื่อยุค 2000 ยุค millennium เนี่ยเผลอยังไล่ตามคันนี้ไม่ทันตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ ก็ที่สะดุดตาแต่รถตัวนี้ยังเป็นเพียงขั้นเข้ามาแสดงให้เห็นก่อนเพราะพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยซ้ายหมดเลยยังเป็น mock-up ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายยังเป็นเลยงั้นโครงการที่จะ swap เป็นพวงมาลัยขวาคงจะใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่ง แต่เมื่อเข้ามาแล้วเขาต้องมั่นใจว่าเขาสามารถจะใช้ 290 แรงม้าเนี่ย เช็ดกับใครได้สบายๆนะครับ